อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีรอบบ่ายนะคะ รอบค่ำตอนนี้กะ4 โมงแลงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครเอเชียนะคะ ซึ่งน้ำทะเลตอนนี้ก็แบบว่าเย็นดีนะคะบ่หนาวเนาะเราก็สามารถเล่นน้ำได้นะคะ แล้วก็น้ำทะเลนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ มีหลายอยู่นะคะมื้อนี้เนาะอากาศดีมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ตะกี้นะคะพาเข้าโรงแรมแล้วแต่ยังบ่ทันได้รีวิวให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวขากลับนะคะ เข้าโรงแรมเดี๋ยวจะพาเบิ่งโรงแรมที่พักของเรานะคะ แถวนี้มีหินนะคะ สามารถเล่นน้ำได้นู่นนี่นั่นนะคะ โรงแรมของเราก็คือแบบว่าอยู่ติดนะคะ อยู่ติดชายทะเลเลยนะคะ เป็นโรงแรมใหญ่นะคะแล้วก็มีในส่วนของสระว่ายน้ำมีอย่างต่างๆมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเนาะ โอเค วิวสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ มีคนหลายนะคะ แถวนั้นจะเป็นหาดนะคะ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆเนาะ
หลังจากที่เราเช็คอินนะคะ เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วเนาะป๊าป๊ากับน้องอเล็กก็พากันมาเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าแม่จ๋ายังบ่ทันได้พร้อมเล่นนะคะมื้อนี้ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากพี่น้องก่อนเนาะ ทะเลนะคะ ยามแสงแดดอ่อนๆนะคะยามบ่ายอ่อนๆเนาะ สดชื่นดีมากๆค่ะน้ำทะเลก็สวยใสดีนะคะแล้วก็ผู้คนก็มาเล่นกันเรื่อยๆนะคะ เล่นทะเลยามบ่ายอ่อนๆแบบนี้อากาศก็บ่ร้อนดีนะคะ
แต่ตรงนู้นมันจะไปโดนเขาลูกไม่เอา
หลังจากที่พาน้องอเล็กเล่นน้ำทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหานั่งดื่มนะคะ ในบาร์ติดทะเลแถวนี้แหละ แล้วเดี๋ยวสักพักนะคะเราก็จะเข้าโรงแรมนะคะ ที่พักของเราเนาะ อันนี้เป็นเงินคูนานะคะนี่เฮานั่งดื่มกันเรียบร้อยแล้วเฮาจ่ายเงินนะคะ เป็นเงินยูโรนะคะ บางร้านเขาก็จะถามว่าให้เขาทอนเป็นเงินคูนาหรือเงินยูโรนะคะ แต่ว่าบางร้านที่เขาบ่ถามเขาจะทอนเงินให้เป็นเงินคูนาเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็บ่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ อันนี้เป็นเช้าของอีกมื้อหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขากำลังกินอาหารเช้าของทางโรงแรมนะคะ อาหารเช้ากับอาหารแลงนะคะ แล้วก็ฟรีดื่มนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าน้องอเล็กไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ ที่พักของเราคืนละ 100 ยูโรค่ะ ซึ่งเป็นอย่างที่ดีแล้วก็คุ้มมากๆค่ะ บอกเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากปั่นจักรยานนะคะ โรงแรมเขาก็จะมีจักรยานนะคะให้เช่าเนาะสำหรับปั่นเล่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ที่จอดรถของโรงแรมเนาะ
แต่ว่าที่จอดรถนะคะเฮาจ่ายเพิ่มวันละ 10 ยูโรนะคะ ต่างหากไม่ได้รวมกับค่าห้องนะคะ ซึ่งอยู่นี่นะคะ เป็นอย่างที่หาที่จอดรถยากมากๆค่ะ ทุกที่ต้องจ่ายค่าจอดรถนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลกันนะคะพี่น้องจ๋าตอนนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ที่แรกว่าจะพากันไปว่ายน้ำอยู่สระว่ายน้ำนะคะ ทีนี้น้องอเล็กบ่ไปเนาะอยากไปทะเลนะคะ เขากับแบบว่าเตรียมเก้าอี้เตรียมร่มมานะคะ ถ้าเขาบ่เตรียมมาเขาก็จะมีให้เช่าให้หยังอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครบ่มีชุดว่ายน้ำบ่มีผ้าบ่มีหยังเนาะแถวนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่นะคะทางหน้าเฮาน่ะ ร้านค้านะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าขายของฝากอหย่างประมาณนี้ก็มีนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณโรงแรมของเฮานะคะแล้วก็ shop นะคะสำหรับซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มซื้อหยังต่างๆนะคะ เป็นร้านขายของนะคะ อยู่หัวมุมทางลงทะเลพอดีนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่สะดวกมากๆนะคะ มีแหล่งช้อปปิ้งมีหยังต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ที่เฮาย่างลงไปโรงแรมเนาะหรือว่าเขาจะออกประตูหลังของโรงแรมก็ได้นะคะ ด้านหน้าตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเฮา มาย่างทางนี้เนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่นะคะป้ายสีแดงๆอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่คือร้านค้านะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ประมาณนี้เนาะทางหน้าเขาก็จะเป็นทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงแรมของเฮานะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งเขาจะขายทุกอย่างเลยนะคะ เรากะทางนี้นะคะ ทะเลเนาะเรากะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมของเฮานะคะ
ซึ่งโรงแรมของเราจะมีสระว่ายน้ำอยู่สองแห่งนะคะ
เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆ มีสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ ติดทะเลนะคะชายหาดทะเลก็อยู่ทางนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ชายทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งทั้งหาดทั้งนู้นคนหลายมากๆนะคะเขาก็จะบ่ไปเนาะเพราะว่าคนหลายมากๆนะคะ เขาก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถเล่นน้ำได้คือกันนะคะ นี่ ที่เล่นน้ำนะคะ คนก็จะบ่หลายเนาะประมาณนี้ค่ะ Let's go.
Look, I found. No, I found something. Look, I found something.
Kim. Kim here. Oh.
We must look at.
เรือที่กำลังแล่นออกไปนั่นคือเป็นเรือที่เขาไว้ให้นักท่องเที่ยวเช่านะคะเราสามารถเช่าเรือแล้วก็ขับไปเองได้นะคะ
Yay.
ไปเที่ยวยังเกาะ
I have fish.
ยังที่ต่างๆได้บริเวณนี้เนาะหรือเราอยากแบบว่าให้คนเจ้าของเรือพาไปก็ได้นะคะ
We can do.
อันนี้คือกิจกรรมเนาะต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ
Go away!
Kim. Kim.
ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากล่องเรือตกปลานะคะ อยู่นี่เขาก็มีบริการล่องเรือตกปลานะคะ แล้วก็กินอาหารสดๆนะคะ จากปลาที่ตกได้นะคะ เขาก็จะเฮ็ดอาหารให้เราบนเรืออิหยังประมาณนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมให้เฮ็ดนะคะ
Kim, baby.
Red fish!
Yay. <laughs>
Red fish!
Yay.
Red fish!
Kim, Mama swimming. Kim.
Red fish! Red fish!
Oh, don't know. Go. Kim.
Yeah, you right.
Kim, baby.
I know red fish.
Ooh, Kim. Kim. Kim with Mama.
I got you to it. Yeah.
Ako. 1, 2, 3.
Ah, yay!
Yay.
Schwimmen!
Not
Why not?
Karl.
Not kalt. Schwimmen!
Look, cat, Mama, look everywhere, cat.
What?
Look, cat.
What card?
Yeah, everywhere, cat. So kaput.
Na.
Yeah.
Schwimmen!
Fish.
Baby shark.
Fish, go.
Go in!
Ah.
Living for you.
มาหอยให้แล้วเร็ว
Huh?
หอย
Give me, come on, Mama.
ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
Hello baby, hello baby.